สวัสดีค่ะ พี่เลมอน Hands On ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วิว Hands On ค่ะ
วันนี้นะคะ พี่ๆก็จะมาสอนอ่านออกเสียงชื่อมหาวิทยาลัยใน UK นะคะ อ่านอย่างไรไม่ให้โป๊ะ
เริ่มกันที่เลเวลหนึ่งนะคะ คำแรกเลย Keele University ค่ะ Keele นะคะ ไม่ใช่ Keele หรือว่า Keele เนาะ
ค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ จะเป็น University of Reading นะคะ ไม่ใช่ Reading เนาะ
ต่อไปค่ะ เป็น University of Sussex ค่ะ Sussex เนาะ ไม่ใช่ Sex ค่ะ
ต่อไปจะเป็น University of York นะคะ อ่านว่า York ไม่อ่านแบบนิวยอร์กนะคะ
ต่อมานะคะ เป็นไปกันที่เลเวลสองได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่านว่า Bangor University นะคะ ไม่ใช่บังกอเนาะ
คำที่สองนะคะ University ที่สองเนาะ Durham University ค่ะ Durham นะคะ ไม่ใช่ Durham ไม่ออกเสียงตัว H ค่ะ
ต่อไปจะเป็น University of Hertfordshire นะคะ อ่านว่า Hart ไม่ได้อ่านว่า Hurt เนาะ
มาต่อกันที่เลเวลสามนะคะ
อ่านว่าอะไรคะคำนี้ สาม สอง หนึ่ง
Loughborough Loughborough นะคะ หรือว่า Loughborough University เราไม่ออกเสียงกับว่า Loboro นะคะ
อ่าแล้วยูนี้ล่ะคะ อ่านออกเสียงอย่างไรคะ สาม สอง หนึ่ง University of Leicester นะคะ อ่านว่า Leicester ไม่อ่านว่า Leicester นะคะ
มาต่อกันที่มหาวิทยาลัยสุดท้ายนะคะ สาม สอง หนึ่ง The University of Edinburgh ค่ะ Edinburgh ไม่ใช่ Edinburgh หรือ Edinburgh นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ มหาวิทยาลัยที่พี่ๆยกมาอ่านออกเสียงให้ฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศยังไงสามารถติดต่อ Hands On กลับมาได้เลยนะคะ พี่ๆบริการฟรีทุกขั้นตอน ไม่ทิ้งไว้กลางทางแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย